เป็นที่ทราบกันดีว่า Hollow Knight Silksong กำลังจะเปิดตัวให้ได้เล่นกันในอีก หนึ่งถึงสอง วันนี้แล้ว หลายๆคนคงกำลังตั้งตาคอยกันอย่างตาโตแบบนี้สำหรับ Hollow Knight เป็นที่ทราบกันดีถึง gameplay อันเลื่องชื่อ แต่แน่นอนคนไทยเราอาจจะไม่เก่งภาษามากนัก มันก็มีกำแพงภาษาที่กั้นขวางเราไม่ให้เข้าใจเนื้อเรื่องอย่างสุดถ่องแท้ วันนี้ผมเลยมีแอปดีๆมานำเสนอครับ แอปมีชื่อว่า LagoFast ครับ ต้องบอกว่า LagoFast เนี่ยก็เป็นแอปคิดตังค์เนอะแต่ว่าก็มีสิทธิพิเศษสำหรับคนดูคลิปนี้นะครับ ก็คือจะมีโค้ดส่วนลดให้นะครับ เพียงพิมพ์คำว่า unswer หรือว่า U N S W E R นะครับ จะได้ส่วนลดไปทั้งสิ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย Hollow Knight Silksong ยังไม่เข้าเนาะผมเลยหาเกมอื่นครับ ที่แอปสามารถแปลได้เช่นกันครับ มีชื่อว่า Deltarune ใครตามเกมแนวอินดี้แบบนี้ก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับ เป็น สอง ชื่อยักษ์ใหญ่กันเลยทีเดียวนะทั้ง สอง เกมนะ <laughs> ผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ย คืออาจจะอ่านยากเนาะเพราะว่าการเว้นระยะห่างของตัวอักษรอาจจะมีความไม่เป็นธรรมชาติสำหรับภาษาไทย แต่ตรงส่วนนี้ครับผมได้ feedback ไปยังผู้พัฒนาแล้วนะ เขาบอกว่าอ่ะเขาจะทำให้ Silksong อ่ะดีกว่านี้เนาะเอาเป็นว่าคุณอย่าเพิ่งรีบใช้งานก็ได้เนาะรอดูผลลัพธ์ของ Silksong ก่อน ถ้าเกิดมันดีคุณค่อยจัดนะครับคืออันนี้มันจะเป็นถ้าเป็นภาษาไทยอ่ะมันจะอยู่คู่กับภาษาญี่ปุ่นครับแต่ว่าคำอธิบายส่วนใหญ่ก็ยังคงเป็นภาษาไทยนะครับเออถ้าเกิดว่าเป็นหน้าตรงเนี้ยเออมันก็พออ่านได้นะอ่านได้ดีเลยแหละนะถ้าคุณภาพประมาณนี้เนี่ยผมว่าพอรับได้นะถ้าเกิดว่ามันเป็นในเนื้อเรื่องอะอย่างไรก็ตามทำไมคุณถึงเดินสบายๆ วิ่งได้มะวิ่งไงอ่ะผมลืมแล้วอ๋อกดอันนี้นะครับโลกแห่งความมืดเออเนี่ยคุณถ้าเกิดว่าคุณภาพเป็นแบบนี้คือโอเคเลยเนอะผมว่าจะเป็นเพราะ Deltarune เนี่ยมันยากสำหรับการแปลละมั้งเพราะว่าตัวอักษรใน Deltarune มันจะดูแบบเป็นตัวอักษรพิเศษ ตัวอักษรเว่อร์วังๆอ่ะคุณนะแต่สำหรับ Hollow Knight มันจะเป็นตัวอักษรธรรมดาธรรมดาทั่วไป ก็ผมคิดว่าคุณภาพน่าจะทำให้ดีได้อ่ะเราพามาดูตัวแอปกันดีกว่านะว่าใช้งานยังไง คุณสามารถพิมพ์ว่า LagoFast ใน Google ได้เลยนะครับ ก็จะขึ้นมานะ ก็กดอันแรกไปเลย แล้วก็มันจะมีให้ดาวน์โหลดสำหรับ Windows ครับ กดดาวน์โหลดมาให้เรียบร้อย ก็จะได้เป็นแอปตรงนี้มาเนอะอ่ะพอเพิ่ถึงหน้าตาตรงนี้เนี่ยอ่ะคุณก็หาเลือกเกมที่คุณต้องการได้เลยแต่ถ้าเป็น Hollow Knight Silksong ที่เรากำลังจะเล่นกันนะนี่ครับเขาทำหน้าทิ้งไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วรอ Silksong ประกาศเมื่อไหร่ก็สามารถใช้งานได้เลยทันทีนะครับแต่กับภาษาไทยเนี่ยเห็นเขาว่าจะมีการ delay สักหน่อย อาจจะเป็นแบบวันสองวันหรือว่าอาจจะได้เลยอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวช่วงเกมเข้าผมจะลองเอามาเล่นให้ดูกันอีกทีเนาะว่ามันใช้งานได้ดีไหมอามาสาธิตวิธีการใช้งานวิธีการแปลนะครับ ขอยกตัวอย่าง Deltarune แล้วกันเนาะเป็นเกมที่ผมมีอยู่แล้วก็เลย ยกตัวอย่างได้ง่าย ๆ มาถึงเนี่ยมันก็จะมีหน้าต่างตรงนี้นะครับ ก็โหลดเกมอะไรให้เรียบร้อยนะครับแล้วกด boost ไปรอสักครู่ให้ boost มันเสร็จนะครับอ่ะพอเสร็จแล้วมันก็จะมีหน้า start เกมแบบนี้ขึ้นนะครับอ่ะคุณมาเช็คดูด้านขวาตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับ อันนี้ผมเลือก manual ไปที่ Deltarune เลย แต่ผมคิดว่า Steam ก็อาจจะได้มั้งเดี๋ยวผมขอลองดูนะครับ ถ้าเกิดว่า recommend ไปที่ Steam เลย มันอาจจะง่ายกว่า อ่ะหลังจากนั้นคุณก็ one click translate ครับ อ่านี้ก็คือ เกม has been translate เรียบร้อยแล้ว คุณกดครั้งแรกเนี่ยมันจะมีให้เราเลือกเป็นภาษาไทยนะครับ คุณก็เลือกภาษาไทยไปซะอ่ะเดี๋ยวลองให้ดูปุ๊บ Friendly Reminder อ่ะก็เลือกเป็นภาษาไทยไปนะ Apply อ่ะแล้วก็รอโหลดสักครู่เสร็จแล้ว ก็สามารถเข้าเกม แต่ก็จะต้องมีตั้งค่าอะไรสักหน่อยนะหวะต้องขอบอกก่อนว่าผมยังไม่ได้เล่น Deltarune อย่างจริงจังนะครับ ก็เลยยังไม่รู้อะไรมากนะ <laughs> หาเวลาเล่นอยู่ไม่มีเวลาเลยช่วงนี้ ก็คือถ้าจะเปลี่ยนภาษาไทยเนี่ยอย่างตอนแรกมันจะเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้นะครับ อ่าคือผมก็ไล่หาอยู่หาไม่เจอสักที อ่าสุดท้ายก็คือมันมีภาษาภาษาไทยอยู่ตรงนี้ครับ เขียนว่าญี่ปุ่นครับ ซึ่งความจริงแล้วมันคงเป็นภาษาญี่ปุ่นแหละเนาะ แต่ว่าในที่นี้นะครับแอปใช้ภาษาญี่ปุ่นเป็นการแปลภาษาไทยไปเลย ปึ้งก็จะกลายเป็นพอกดไปก็จะเป็นภาษาไทยแบบนี้ ตอนนี้เกมเราก็เป็นภาษาเอ่อภาษาไทยเป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่ะกดเข้าไป กดบันทึกบันทึกทุกอย่างเป็นภาษาไทยหมดนะครับเออเอาเรื่องนะครับยอดไปเลย แน่นอนว่าฟีเจอร์หลักอย่างการแปลเนี่ยมันก็เป็นแค่ฟีเจอร์นึงเท่านั้นเนาะมันยังมีฟีเจอร์รองอย่างการทำให้แอปเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นเล่นง่ายขึ้น ping น้อยลงอะไรอย่างนี้นะครับหลักหรือรองเอาให้แน่ เกมก็มีหลากหลายให้เลือกเลยนะ เท่าที่ผมไล่เช็คมันก็มีทุกเกมเลยแหละนะเนี่ยสามารถมา search ชื่อเกมในหน้าเว็บไซต์ LagoFast ของเขาได้เลยเช่นกันนะครับดูก่อนว่าเกมที่คุณอยากเล่นมีไหมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมมาแจ้งข่าวแค่นี้หวังว่าทุกท่านจะสนุกสนาน enjoy กันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย